หนูเป็นคนใจร้อนมาก พอจะมีวิธีแก้ไขอาการใจร้อนไหมคะ คุณโยม คนเราประกอบด้วยกายกับใจนะ ในส่วนของใจเนี่ยมันเรื่องละเอียด บางทีมันจะคอยเผลอเรื่อย ให้เราคุมตั้งแต่ข้างนอกที่คุมได้ง่ายกว่าก่อน ก็คือทางกาย แล้วมาคุมวาจา แล้วก็คุมใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เตือนตัวเองเลยว่าตอนที่กำลังหงุดหงิดกำลังโกรธนะ จะไม่พูด ถ้าพูดปั๊บคำพูดออกไปนะไม่เพราะแน่ เดี๋ยวจะมีเรื่องเกิดขึ้น แล้วก็จะไม่ไปทำอะไรปึ้งปั้งโครมคราม ให้คนอื่นก็ต้องกระทบกระเทือนใจ คุมตรงวาจาและตรงกายนี้ให้ได้ แล้วจากนั้นมาสำรวจใจของเรา ค่อยๆคลี่อาการหงุดหงิด ทำไงเอ่ย สวดมนต์กำลังหงุดหงิดมากๆเนี่ย สวดมนต์ทำวัดเลย เปิดเทป เปิดหนังสือสวดไปด้วย ครบ1จบยังไม่หาย เอา2จบเลย แล้วก็นั่งสมาธิทุกๆวันสม่ำเสมอ ตั้งใจรักษาศีลห้าเป็นปกติ ทำจริงๆจังๆเนี่ย เดือนเดียวเห็นผลคุณโยม ขอให้ตั้งใจและประสบความสำเร็จในการพัฒนาตนเองนะ เจริญพร